สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมาสอนเรื่องวิธีการระบายสีภาพให้สว่างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ่า ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ ทำการนำรูปภาพที่เราต้องการให้สว่างเนี่ย มาใส่โปรแกรมนะครับลากเข้ามาเลย จะสังเกตได้ว่าภาพที่เรานำมาใช้นะครับ จะมีความมืดอยู่นิดหน่อยนะครับ วิธีการทำงานของเราก็คือเราจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า Dodge Tool นะครับ คือตัวนี้ นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไป แล้วเราก็ปรับขนาดหัวแปรงนะครับ เราจะใช้ที่ขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับเนี่ยครับ อ่า ขอโทษนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมื่อเราได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับ เรามาขั้นตอนการเริ่มคือ ให้เราเนี่ยคลิกในที่ว่างไปก่อนหนึ่งทีนะครับ จากนั้นเราก็ทำการระบายรูปภาพของเรานะครับ จะสังเกตได้ว่าภาพที่เราระบายผ่านไปเนี่ยจะสว่างขึ้นนะครับ ให้เราระบายทั่วรูปภาพ นะครับ จะสังเกตได้ว่ามุมที่มืดของรูปภาพจะสว่างขึ้น เล็กน้อยนะครับ หากเราต้องการให้สว่างขึ้นไปอีก เราก็ระบายเพิ่มไปอีกนะครับ แบบนี้ เรื่อยๆนะครับ จนสว่าง จนเราพอใจ นี่ครับ จะสังเกตได้ว่าภาพจะสว่างขึ้นแล้วนะครับ เมื่อภาพของเราสว่างจนพอใจแล้ว เราก็ จะทำการเซฟรูปภาพนะครับ Save As เลือกเป็น เจ พี จี นะครับ เพื่อให้ใช้ได้ แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ แล้วตั้งชื่อว่า new นะครับ เพื่อเป็นตัวอย่าง กดเซฟ เสร็จแล้วนะครับ เราลองมาเทียบภาพกันดูครับว่ามันต่างกันมากหรือไม่ เราจะเปิดที่ภาพเก่าก่อนนะครับ จะสังเกตว่าภาพเก่าจะมืด และภาพใหม่จะสว่างนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปรับกลับมาปลุกใหม่ นี่นะครับ ภาพเก่าจะมืด ภาพใหม่จะสว่างกว่า ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการง่ายๆในการเพิ่มความสว่างให้กับ รูปภาพของเรานะครับ ขอบคุณครับ